นิเทศปริญญาโท มหาวิทยาลัยศรีปทุมขอนแก่น มุ่งเน้น Media and Event Management ไปกับหลักสูตรนิเทศศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชา นวัตกรรมดิจิทัล การสื่อสารการตลาดและแบรนด์ เรียนวันเสาร์อาทิตย์ จบได้ภายในหนึ่งปี เรียนแบบออนไลน์ อยู่ที่ไหนก็เรียนได้ทั่วโลก เปิดรับสมัครนักศึกษาแล้ววันนี้ พัฒนาตัวตน สร้างแบรนด์ด้วยตัวคุณ เพิ่มทักษะความรู้ต่อยอดธุรกิจบันเทิง และอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ กับอาจารย์ที่มีประสบการณ์ทั้งสายวิชาการและวิชาชีพ การเรียนการสอนแบบออนไลน์ สะดวกเข้าถึงง่าย ประหยัดเวลา สามารถทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยได้อย่างลงตัว โดยมีแผนการเรียนให้เลือกตามความต้องการของผู้เรียน แผนกสองทำวิทยานิพนธ์ เรียนเพียง ยี่สิบสี่ หน่วยกิต อาทิ การบริหารการตลาดและแบรนด์เชิงนวัตกรรม การวิจัยตลาดและองค์กรเพื่อพัฒนาธุรกิจ การบริหารจัดการแคมเปญเชิงนวัตกรรมดิจิทัล และทำวิทยานิพนธ์ สิบสอง หน่วยกิต แผนขอ ทำสารนิพนธ์ มุ่งเน้น Media and Event Management เรียน สามสิบ หน่วยกิต เพิ่มวิชาการบริหารสื่อดิจิทัล และความคิดสร้างสรรค์ เพื่อการบริหารการสื่อสารการตลาด ให้เชี่ยวชาญด้าน Media and Event Management และทำสารนิพนธ์ หก หน่วยกิต จบจากสายไหนก็เรียนได้ มีทุนสนับสนุนการศึกษา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าใช้จ่าย สำหรับข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ บุตรข้าราชการ สื่อสารมวลชน ศิลปิน นักแสดง อินฟลูเอนเซอร์ ยูทูบเบอร์ และผู้มีชื่อเสียงในธุรกิจบันเทิง อุตสาหกรรมสร้างสรรค์ ตลอดจนศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยศรีปทุม ทุกวิทยาเขต ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกเทอม สาม เทอม ลดรวมถึง สามหมื่นหกพัน บาท จากราคาเหมาจ่าย หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ตลอดหลักสูตร ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ โทร ศูนย์ เก้า ห้า สาม สี่ หก เก้า เก้า ห้า แปด id line pooy สามเก้าหนึ่งสี่ Facebook นิเทศศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยศรีปทุมขอนแก่น